นะครับ ครับของนครศรีเกษได้เราทีเดียวนะครับระบบระบายน้ำของเราตัดขึ้นมาครับยังแป๊กกอดไปที่ทางด้านพีรพัฒน์วางยาวเลยครับโอ้โหคล้องตรงนี้มองทักสลัดขึ้นมาได้เข้าอีกครั้งหนึ่งจะเข้าไปเองกันผู้ชมครับ เตะมุมครับ เปิดมาหน้าประตูบอลสลัดยอดครับแบบหรือเปล่าครับโอ้โห จะผิดพลาดขออภัยครับนามสกุลเหมือนกันอ่า แฝดใช่ไหมครับโอ้ครับคู่แฝดครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับเอาละครับเอาละครับสิงห์รภูมิพิสัยโต้กลับไปบ้างครับกระโดดโขกลูกนี้ตัดย้อนคืนนะครับมาอีกครั้งหนึ่งครับไปที่สรายุทธสรายุทธลงตัดได้ไปที่ณัฐพลอาครับคืนมาทางขวาครับมาที่กองปราบกองปราบกองปราบขยับครับกองปราบออกซ้ายกองปราบคืนคืนย้อนมาที่กองปราบอีกครั้งหนึ่งกองปราบเคาะไปทางขวาครับค่อยๆริมเส้นนะครับเซตบอลมาใหม่นะครับฝากไปที่ธนัชชนันทรชนันทรไปที่ริมเส้นทางขวาอีกครั้งครับหยอดมาที่ชนันทรชนันทรเปิดเอาแล้วครับลูกนี้ยังไปที่ชนันทรชนันทรจะขอไปเองชนันทร เอาแล้วครับ ก็เป็นลูกออกเส้นหลังประตูครับ อ่าไปที่ นะครับ ศรีขอรภูมิพิสัยครับ เอาละครับตรงมาพลิกได้แต่นี้โอ้โหเกือบไปครับยังมีตัวเติมตัวสอดอยู่พลิกขึ้นมาตัวกลับมาอีกแล้วครับกองปราบกองปราบซ้อนเอง ดีครับยังไปติดบล็อกของทางด้านพีรพัฒน์ช่อจันทร์ครับ กระชอกออกไป แม่วันนี้เราสังเกตบรรยากาศข้างๆครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณสีสันวันนี้ นะครับเราสคบสุรินทร์นะครับนำโดยท่านชำนิดเย็นเจริญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ของเราครับโอ้วันนี้พร้อมทีมงานครับท่านรองแล้วก็ผู้บริหารครับทุกๆท่านเลยครับวันนี้มาให้กำลังใจขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ของท่านสสบอยนะครับ วันนี้ก็มาให้เมื่อกี้ก็มอบรางวัลตั้งเยอะแยะเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอ้าวลุ้นกันต่อก่อนนะครับอ่ะดูในช่วง เวลาที่เหลือตรงนี้นะครับเอาละครับยอดมาหน้าประตูกระโดดขบแม่ลูกนี้แม่ออกเส้นหลังประตูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ห้างร้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาสยาม นะครับอ่า ท่าน ในช่วงเวลาที่เหลือครับปล่อยที่ไปที่ อ่าเซนเตอร์แบ็ก วางบอลยาวครับ อ่าโมงสะบัดยังมีเวลานะครับ สิงห์ภูมิพิสัยแม่ลูกนี้คัดบอลออกไป ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับไปที่ธนธนทัศน์ธนทัศน์ทุ่มฝากยังกระดกอีกครั้งหนึ่งธนทัศน์กระโดดโขกโมงสะบัดคืนมาอีกครั้งครับเอาละครับพลิกลูกนี้จะไปได้หรือเปล่าครับกระชากลูกนี้รอเพื่อนเดินขึ้นมาที่ณัฐพลณัฐพลชิปลูกนี้โมงสะบัดขึ้นมาได้บอลโต้ไปที่ธนอิทธพงศ์อิทธพงศ์ถูกทำฟาวล์ครับ โอ้ นี่คือสนามหญ้าเทียม พี ดับเบิลยู เค Soccer นะครับโรงเรียนประสาทวทยาคารครับท่านผู้ชมครับ แม่วันนี้ ก็ถือว่า ในช่วงเวลาที่เหลือครับเอาละครับยังมีเวลาครับสิงห์ภูมิพิสัย มายาวเลยครับไปหน้าประตูโอ้โหเกือบไปครับแม่บอลมันฉลับ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับแหม่ป้ายหลายๆป้ายเลยทีเดียว ร้านห้างร้านต่างๆท่านสส นะครับท่าน อุปการะคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณอ้าววางยาวเคราะห์มาอีกครั้งหนึ่งครับ การครองบอลนะครับพลิกแม่จะไปเองครับ โดนตัดบอลคืนมาได้ นะครับ <coughs> กระชากลูกวีรพลวีรพลเออทัดย้อนคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับยังทัดบอลกระชากไปเองจะไปไปหรือเปล่าครับออกไปทางซ้ายไปลูกที่โอ้โห โกโกโก เอาละครับท่านผู้ชมครับ จากการทำประตูโดยทางด้านชดันทรนะครับ ชดันทรบูรณครับหมายเลขสองครับ โอ้ เอาละครับ ขยับสกอร์ไปห้าประตูต่อสองครับอ่ะยังมีเวลาเหลือครับไม่เป็นไรนะครับสิงห์ภูมิพิสัย โอ้โห พัดบอลออกไปครับพัดบอลออกไป นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บรรยากาศวันนี้ขอบคุณ <laughs> สีสัน นะครับสีสันของฟุตบอลครับเจ็ดคน นะครับสนามหญ้าเทียม เอาละครับโป่งสะบัดเดินโอ้โห สงสัยจะมียาดีถ้าผู้ชมครับ จบการแข่งขันครับ ผู้ชิงชนะเลิศฟุตบอลเจ็ดคนสมมท สุรินทร์ครับครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่
ถ้วยรางวัลและเงินบำรุงทีมให้กับทั้งสองรุ่นแต่ก่อนอื่น